ไอ้แคนมันติดใจอะไรตัวนี้วะ
รู้แม่งเหี้ย เฮ้ยไม่มีบทมึงอ่ะไอ้ไอ้สีม่วงไอ้สัตว์ไม่มีบท เฮ้ยเฮ้ยไม่มีบทไม่มีบทไม่มีบทไอ้สัตว์ มีข้อ <laughs> ขำว่าไอ้เหี้ยขำไม่ไอ้สัตว์ <laughs> กากไอ้เหี้ย
ยิงนิ้วไม่ออกเลยเล่นอะไรดี
ยิงตัวยิงไอ้เหี้ย ที่หลุยเล่นซับแบบไงไอ้สัตว์ เฮ้ยนินจา เดี๋ยวมึงจะเล่นแท้งเฮีย
เราเล่นแครี่ก็ได้ อุ้ย
กลางไหมเฮีย
ไหวเปล่าวะ เออได้ มึงอยากกลางเปล่าอูมึงกลางก็ได้นะ โอเคโอเค ก็เกมนี้นะครับจะมี อ่าพี่นุกเล่นแรลลี่อ่าแคนเล่นโซลิปเปอร์หนุ่ยเล่นแบ็กสมิธเหมือนเดิมกันเลตเล่นโดยคุณอู๋แล้วก็ผมเล่นแคงนะครับ ฝั่งนู้นก็จะมีซิลเวตมีอันโดเมดามีลาวินอร์มีแม็กมัดแล้วก็มีแพนดามเนียมนะครับ
กดแอนโดไม่ได้นะหนุ่ยไม่ได้
ถอยก่อนถอยก่อน ไอโอ
อ้าวอู
เฮียป้อมตีเฉย
กดตัวนี้นะหนุ่ยแม่งบาง
อืมแต่ แต่เพิ่มเลือดเต็มอ่ะ ไอ้เหี้ยต้นไม้เก้าอันแดงสอง
เออ มันเตรียมมาโดนกด
ทำได้ป่ะอีกทีกูสไลด์ให้ก่อนไง
แพนด้าแม่งก็มีเลือดหนึ่งเฮีย
แม็กมันมีมานา
แดกแดกสอง
เฮ้ย
แดกสาม
ไอ้หนุ่ยรู้จักวิเคราะห์ด้วยเหรอวะ
เอ้ยบ้านะ
เอาได้ปะ
มาถึงก่อนดิมาสไลด์เปิดให้
แป๊บแป๊บแป๊บ ดูรูมหนึ่งเอ้ยเอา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 
กูเปิดแล้วกูไปเลยนะ
โอเค
ไม่งั้นกูตายแน่นอน
โอเค พร้อมพร้อมพร้อม
แต่รอรอจังหวะสองตัวก่อน
เฮดมาแล้วเฮดมาแล้วเฮดมาแล้ว บวกได้บวก
เฮ้ยบนหายสอง
ยิง
ใคร
ยิง
วะ
มาละมาละ
ยิง
เรียบร้อย โถขี้ๆว่ะ
เด็กๆไปน้อง
เด็กๆไปน้องว่ะ
ไอ้สัตว์ใครแย่งกูใช้นกวะ เฉลยมาไอ้สัตว์ใช้นกเมื่อกี้
กูเห็น กูเห็นแล้วว่าใครใช้
คุย
ไอ้หนุ่ยใช่ป่ะ
อะไรนะกูเองอ่ะ ได้กู
เออ
โอ้ยเร็วจริง
ใช้
นกมันมาข้างๆกูเนี่ยมันมาสองคนข้างๆ
เร็วจริง
ไอ้
กูเนี่ย
อะไรวะทำไม
สัตว์หน่อย
ไอ้เหี้ยกูใช้ตั้งนานแล้วเหรอ
เฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
นานเหี้ยอะไรกูกดก่อนไอ้สัตว์
เฮ้ยมีลงมีลงมีลงยังไง
เฮ้ยไวไปกูตายอ่ะเดี๋ยวว่ารอผลเลือดไม่มี เจ้าเนี่ยเฮีย
ได้หมด
เนี่ยตัวเดียวแล้วไอ้สัตว์
เอา
ลงได้ปะ
ไม่ได้วะไม่ถึง
เฮียเนี่ยลองเดิน
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
เฮียบนแม่งรอเข้าอย่างเดียวเลยเฮีย
ไม่ถึงว่ะ ไม่ถึงไม่ถึงอย่าเลย
เอาแพนด้ามึง
เอาไม่ได้โหเยอะว่ะถอยก่อน
เอาอะไรก็ได้สักตัวเปิดตัวหนึ่งเลยหนุ่ยอะไรก็ได้
ไอ้หนุ่ยกูไม่อยู่
เอาไอ้เฮีย
อ้าวเล่นกันอยู่ป่ะ
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
ปันอะไรนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เย้เกือบตาย
เด็กๆไปน้อง
ร้องตายโถ
แหม
ไปตัดรุ่นแป๊บ
หายบวกไปกูคุยโทรศัพท์อยู่
โหยังไงไม่ต้องถึงกูแล้วแหละ
เฮียกูว่า กูก็ว่าเอ๊ะทำไมเฮียแขนไม่มาวะ
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
เพื่อนบอกอะไรฟันแฟกฟันแฟก
อุ้ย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 
เอาเฮียกลางน้ำเจอ
หายแล้วบวกเลยป่ะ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 บวกเลยบวกเลย
อ้าวว้าว บวกได้บวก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 มามามา ไหนตัวจริงวะ
นี่ตัวจริง
มามามาตัวไหนตัวจริงไปแล้ว
นี่ไง ตามไปตามไป ตามตามทัน
ว้า
อุ้ยสวยแล้ว
กูไม่น่าเลยว่ะถึงคาดกูจริง
พลาดพลาดพลาด ไอ้หนุ่ยไปไหนวะทำไมไม่อยู่
นี่ไง
โอ้ยเวนเขาวิ่งมานี่กันแล้ว
กูมีรองเท้าแล้วนะ
เฮ้ย มา
แต่กูก็ไม่ทันพวกมึงว่ะ
เฮีย กูไม่มีอันตีนะ มีหวาดวะไม่มีไอ้สัส
ไม่มีไม่มี
เดี๋ยวโดน รู้ไว้
เฮ้ยโอ้แต่แข้งมันฟาร์มง่ายจริงว่ะพูดจริง
บอกแล้วผมชอบเล่นไงแต่ตัวปอก
เฮ้ยนี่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 
เฮ้ยใน
ต้องมีหวาด
โดน
ป่า
บ้านใน
โดนโดน
ในป่า
สบาย เฮ้ยตันเลย
ยังไงก็ได้ โอ้โห
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
เฮ้ยหิวดิ
หิวเหรอหิวก็บนหิวก็บน
หิวหิวหิวบวกดีกว่าบวกดีกว่า
หิวดิหิวดิเฮียเนี่ยเพียบเลยเนี่ยสัตว์
เฮ้ยมีหมูเนี่ยหมูคุโรบุตะคุโรบุตะข้างบนคุโรบุตะข้างบน
บนเยอะบนเยอะ
เนี่ยเจอ
มึงทำอย่างกันแม่งไม่มีมือมีตีน
เฮ้ยเนี่ยเจอแล้ว
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลยพี่บอกตรงๆที่มันทางของพี่ แบบเนี้ย
บอกแล้วต้องหิว
มิดเลยเด็กๆไปน้อง
หนุ่ยเดี๋ยวเราเกี่ยวแพนด้าได้ป่ะ อู้สามตัวว่ะสามตัว
ไม่ต้องมากูมาเนี่ย
สามว่ะสามว่ะสี่ว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มึงจะเข้าแล้วเนี่ยเฮีย
เฮ้ยรอลิงแป๊บนึง
สวยแล้วกู
ตายกูไอ้สัตว์
พี่
ที่ลึกไปว่ะกู
ยิงดิเฮียจะตายแล้ว
หิวหิวหิว
ปลอมว่ะ
ยิงเลยอย่าไปกลัว ถอยแล้วยิงถอยแล้ว
ดูไม่ได้ดูไม่ได้ เฮ้ยบางทั้งคู่เลยว่ะ
ไม
เรียบร้อยอูเก็บ
่
โอ้โห
อืมไอ้นี่ก็
ทำไมกูตายวะไอ้เหี้ย
โอ้โหล่างเพียบเลยว่ะ
ผมไม่ไหวมั้งนุกห้าตัว
กูวาร์ปลงเลยกูวาร์ปลงเลย
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปก็ได้แล้ว
ดับไหนแล้วเฮีย
จะได้จะได้จะได้แล้วจะได้แล้ว
ไปแล้วไอ้สัตว์ เฮ้ย
เฮ้ย
มาลุย
โดนซ้ำ
อ้าว ไปจะมาช่วยแล้ว
หิว เฮ้ย
ยังไงยังไง
โอ้โหกินได้อันติช่วยก่อนไอ้เฮียน่าจะรอด
อารมณ์ตอน
ตัวอะไรตัวชิวมา
ตาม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 
ไม่ได้ทั้งนั้น
ตายหมดปะวะ
เฮ้ย
เฮียยิงฟรี ยิงฟรีไหม
แน่นอนแน่นอน
ไอ้เฮียมึงดักยิงดักหน้าดิ เออ
ตัวปลอมตัวปลอมอีกตัวนึง
อยู่นู่น อยู่นู่นอยู่นู่นแถวนี้แหละ
กูไปซ้ายวะ
มันกระตุกต้นไม้ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยหายวะ
ไปซ้ายเหรอ
ช่างมันหาไม่เจอแล้ว
บวกต่อเปล่า
บอกบอกบอกเอ้ยหนุ่ยหนุ่ยหนุ่ยเจอ
เนี่ยเนี่ย
หิวหิวหิว
มาดิ
กูเพียบเลยว่ะ
อุ้ยเพียบ
โอ้เยอะว่ะ
เดินมาเดินมาดิ
ไปดี
โอ้โหเรียนแม่เดินตรงไม่ทัน
โอ้โหบายบายเลย
มีอีกไหมไอ้งามไส้ มีอีกไหมไอ้งามไส้
โอ้โหเฮียเจ็บหมดเลย
เดี๋ยวกูมาไม่ทันเลย
น้อง
ทำมาทันเนาะ ทันอยู่นะ ทัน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 สี่วิสี่วิยิงมันเดินนะ
มีอีกไหมไอ้งามไส้นี่บ้าหรือเปล่าฮะ
เอาแม่งให้หมด
ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
เฮ้ยเฮียผิดทาง
มันลำอะไรวะ
ไอ้อูโทษ
โคตรฟันอะ
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามึงไปใช้ให้นอนขึ้นตัวซะ
ไอ้เหี้ยแม่งพันอย่างน่ารักอะ
ไอ้เฮียกูยังรู้ว่ามันจะเดินเข้าไปทางนั้นเลยสัส
ทางเดินทุกดิกทุกดิกทุกดิก
เฮ้ย ป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว
อีกสามตัวอีกสามตัวอีกสามตัว ต้องเอาแหละ
ชิบหายเลยกูไปไม่ทัน
เฮ้ยเวน
เฮ้ยอันตีว่ะ
เฮ้ยตัวปลอมยิงว่ะ
แม่ง โง่หรือโง่
ต่อต่อต่อเกี่ยวเกี่ยว
รอมันได้ได้อิมก่อนปะ
เกี่ยวดิ เดี๋ยวกูจะอิมแล้วกูจะอิมแล้ว
ให้ไว
ขออีกตัวขออีกตัว
เปิดให้เจ็ดวิเรา
มันตีเหรอ
ไม่ไม่เออสไลด์ดิ
ขอ skill หนึ่ง
เอาว่าเอาตัวเนี้ย
เอาเนี่ยไอ้ที่
ไอ้นุย
ไอ้นุ้ย
อ้าวไอ้นุ้ย
โอ้
เอาไอ้เหี้ย
โอ้โห
โอ้คนเรา
โหยัดแม่เขาบอกจะปั้นให้อิมอยู่ไอ้
เห็นชัดๆเลย
กูรู้แล้วได้ยินแล้วว่าไข่ตัวเดียวไอ้เหี้ย
สัตว์มึงบ้าปะเนี่ย
แล้วมึงจะแย่งรัดทำไมอ้าวนั่นไง
ไอ้นุ้ย
โอ้โหหนูอีกแล้ว
เฮ้ยอันนี้กูไม่ได้ลาดนะเว้ยเหี้ย
เบื่อเลยเฮียมึงก็ดูจังหวะจังหวะไหนควรตันไม่ควร
นี่อ่ะนุย
เชียเพื่อนตายว่ะ
โอ้นุยอดแล้วอดตังแล้ว
รอแม่งเข้ามาหากู ไม่เข้าอ่ะ
กลับเลย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นกลับเถอะว่ามึงเริ่มเป๋กันแล้วเริ่มเป๋กันแล้ว ไอ้หนุ่ยนุกกลับเลยมึงไม่เหลืออะไรกันแล้วอะ skill หนึ่งอีกที skill หนึ่งอีกทีเออสวน skill หนึ่งอีกทีนึงรู้เรื่องอีกทีเดียว
ไม่มีไม่มี
ไม่ใช่หมายถึงว่าอีแคนอะ
ไม่มีแล้วไปไม่ถึงไอ้เหี้ย
มีแต่
หมด
ไม่มี
สโลว์
ก็กลับกลับ
ตัน
อย่างเดียว
กลับกลับ
ไม่ตันหรอ
ไอ้มันมันมันจะมุดแล้วมันจะมุด นั่นไง
กลับเลยแค่
โอ้ยหนุ่ยกูตายเลยเนี่ยตอนเนี้ย
โอ้โหหนุ่ยลาดกูไม่เป็นไรหรอกกลับกลับกลับ
เห็นมะเห็นมะเห็นมะ
โอ้ยแม่กูเลยเซ็งจริง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร กูยืนกูยืนได้ไงตัวกูถึงไง
ไอ้เหี้ยมันจะอิ่มอยู่แล้วแกเห็นเห็นนะ กำลังอีกอีกอีกยิงอีกทีเดียวไอ้เหี้ย
เมื่อกี้ลูกปลายกูจะถึงตัวแล้วอะ
เย็ดแม่ไฟมาเฉย
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ตั้งใจเว้ยกูพูดจริงๆเว้ย
ว่าไม่ตั้งใจเมื่อกี้แบบแปะขึ้นขึ้นแบบขึ้นคูณเลยนะเว้ยมันติแคสอะ
โอ้ยเย็ดแม่มึงไม่ดูจังหวะไหนควรตันไม่ควรไอ้เหี้ยเล่นเข้ามาตั้งนานแล้ว
ไอสัตว์น้ำเสียงมันสำนึกผิดละ
<laughs> พูดเลยกูเสียใจมาก เอ้ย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 เอ้
โอ้ยสัตว์
ตัวกูมันยืนได้แต่สัตว์
ยมันเอาเว้ยมันเอาเว้ยมันเอาเว้ยหนุ่ยหนุ่ยสวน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 
เฮ้ยเฮ้ยกูไปไม่ทันนะ
สวนสวนหนุ่ย เฮ้ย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 
ไม่ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มานะไม่พอ
ว่ามันจะรอดปะ เฮ้ยหนุ่ยหนุ่ยหนุ่ย
เกมใหม่เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยมานามานาไม่พอไม่พอไม่พอ
ร้องเก็บใหม่มึงพูดง่ายเนอะ โหหนุ่ยพูดเลยกูเซ็งมากเลยเนี่ยตอนเนี้ย
เออกูขอโทษ
คือคือถ้าอิมเนี่ยพวกมึงได้ตังค์ทุกคนไง
ข้าบอกเองแล้วไง
ไอ้เหี้ย
นี่ไงเห็นไหมมันมันเก็บไม่ได้ไงหนุ่ยมัน concede หมดเนี่ย